สวัสดีครับ ผมนายพรมงคลชิดชอบนะครับผู้อำนวยการส่วนวางโครงการที่1สำนักบริหารโครงการนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอผลงานเรื่องของการใช้สื่อภาษาถิ่นในการดำเนินการมีส่วนร่วมนะครับ น้ำเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งกรมชลประทานก็มีหน้าที่ที่จะพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แต่วันนี้เองก็จะเห็นว่าการดำเนินการของกรมชลประทานเนี่ยก็ยังจะมีอุปสรรคนะครับ อุปสรรคที่สำคัญอย่างหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเลยก็คือเรื่องของการคัดค้านจากราษฎรนะครับ โดยเฉพาะราษฎรที่ ได้รับผลกระทบนะครับจากโครงการ นะครับ หากเราจะมาดูเรื่องของสามเหลี่ยมในการจัดการความขัดแย้งนะครับ จะเห็นว่าฐานข้างล่างทั้งสองด้านนะครับ ก็คือจะเป็นฐานเรื่องของวิธีการ แล้วก็ฐานเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ส่วนยอดสุดก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ในการพัฒนาของประเทศไทยเนี่ยจะมีลักษณะ top down นะครับ ก็คือจะไม่คำนึงถึงวิธีการนะครับ จะทำวิธีการอย่างไรก็ได้เพื่อให้ถึงเป้าหมายนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อเราทำวิธีการที่ ไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับ ซึ่งต่อมากรมชลประทานก็ได้ดำเนินการในการ ปรับวิธีการนะครับ โดยเอาเรื่องของการมีส่วนร่วมเข้ามานะครับ เพื่อปรับความสัมพันธ์นะครับ ให้ดีระหว่างผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการนะครับ เพื่อให้เกิดเป้าหมายที่ยั่งยืนนะครับ แต่วันนี้เองเราต้องมีคำถามว่าวิธีการที่เราทำเนี่ย หรือวันนี้การรับฟังของเราเนี่ยเป็นการรับฟังที่แท้จริง หรือว่ามีวิธีการที่ ค่อนข้างที่จะ ดูเห็นใจชาวบ้านได้มากแค่ไหนนะครับ ทุกท่านเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ ว่าสมมุติว่าวันนี้เราเจอกันครั้งแรกนะครับ ตอนแรกเราก็พูดภาษากลางกันนะครับ แต่สมมุติว่าท่านเป็นคนเหนือหรือคนอีสานหรือคนภาคใต้ก็ตาม พอรู้ว่าอีกคนนึงเป็นคนภาคเดียวกัน ท่านก็จะ ต้องอู้กับเมืองหรือว่าไม่ก็แหล่งใต้กับเขานะครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะมันคือ อัตลักษณ์เป็นความผูกพันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในผลงานชิ้นนี้ จึงนำสิ่งนี้เข้ามาว่า สมมุติว่าในการที่เราจะไปดำเนินการมีส่วนร่วมเนี่ย ในพื้นที่โครงการสักพื้นที่โครงการเนี่ย ถ้าเราให้ความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของเขา อย่างเช่นทำคลิปวิดีโอนำเสนอเป็นภาษา ถิ่น เช่นภาษาเมือง ภาษาใต้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการ ให้ความสำคัญนะครับ ในอัตลักษณ์ของเขานะครับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในการเริ่มต้นนะครับ หรือในกรณีที่มีการคัดค้านนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหนังสือที่ทางผู้คัดค้านการผ่านน้ำโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะครับ ส่งถึงอธิบดีกรมชลประทานนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผู้คัดค้านอ้างถึงก็คือการนำเสนอข้อมูลและเอกสารเผยแพร่ไม่ได้ใช้ภาษาถิ่นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ ดังนั้นการนำผลงานนี้นอกจากจะ ทำเป็นภาษาถิ่นที่ไม่ใช่ภาษากลางแล้วนะครับ ก็ยังมีการ ทำ คลิปวิดีโอเพื่อบรรยายโครงการเนี่ยโดยแปลเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ โดยใช้ พี่น้องชาติพันธุ์นะครับ ที่ทำงานกับเราอยู่ในกรมชลประทานเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของการเสียค่าใช้จ่ายไปจ้างใครมานะครับ มาช่วยในการแปลให้เป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ ซึ่ง การทำเช่นนี้นะครับ ก็เป็น นอกจากจะเป็นการตอบเรื่องของความขัดแย้งแล้วนะครับ หรือว่าเป็นการสร้าง first impression ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมของเราแล้วนะครับ ยังการเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของ พันธกิจของกรมนะครับ ในด้านที่ 4 ก็คือการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ และกระบวนการพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการน้ำ นะครับ โดย ชี้ให้เห็นว่าแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยกรมชลประทานก็ยังให้ความใส่ใจนะครับ มีการปรับกระบวนการปรับวิธีการนะครับ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกรมชลนะครับ กับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของโครงการนะครับ จึงเป็นแนวคิดกระบวนการ ที่นำมาปรับใช้นะครับ แล้วก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสื่อภาษาถิ่นนะครับ ในการนำเสนอครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ